ในสิ่งที่ได้ทำเมื่อกี้ที่พระอาจารย์ให้ได้ขอขมา คุณแม่ แล้วก็สามี ถ้าเกิดพูดในสิ่งลึกๆแล้ว การขอขมาแม่ก็ดีใจที่มีโอกาสได้ ขอขมาแกตั้งทุกๆครั้ง เพราะว่าถ้าถามโยมว่าในความรู้สึก ที่ได้ขอขมาแม่เขาแล้ว มันหลุดออกจากความรู้สึก อันนั้นโยมได้รับตั้งแต่ตอนที่กลับมาจากคอร์สที่โยมได้ไปปฏิบัติเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่สำหรับการขอขมาครั้งที่2ที่ได้กราบแม่อีกทีก็คือ หลังจากที่ได้เข้าคอร์สจากพระอาจารย์นะความรู้สึกบอกว่าโล่งจริงๆ ครั้งที่2ที่ได้กราบขมาแม่เขา ครั้งที่2ก็คือวันแม่ที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้ว อันนี้ ทุกอย่างมีบอกความรู้สึกว่ารักแกมากขึ้น คือ ก็มองเห็นนะเจ้าค่ะว่า คำที่พระอาจารย์เทศให้ฟังแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้ได้ฟังอีกว่า เรา ได้รับในสิ่งที่เราทำก็คือ ถ้าเราเป็น ลูกสะใภ้ที่แย่ในชาตินี้ เดี๋ยวลูกชายเราก็ไปสิ่งเนี้ย โยมได้รับตั้งแต่ก่อนที่ ได้รับให้มาถึงความรู้สึกตั้งแต่หลังคอร์สนั่นจริงๆว่าสิ่งที่เรา มีความรู้สึกข้างในเราจะไม่อยากได้รับจากลูกสะใภ้ที่เราต้องต่อกันไป สำหรับที่กราบขอขมาแฟน คือ สามี แค่สามีเราอะไม่ใช่พ่อเรา ผู้ชายคนนี้ จำเป็นอะไรก่อนหน้านั้นนะเจ้าค่ะ เรา คือ คนที่มีศักดิ์ศรีในตัว ชอบคิดหยิ่งจองหองไว้ในใจ เราก็นึกอยู่แล้วว่าเขาเป็นแค่สามี ไม่ใช่พ่อเรา เราจะไปกราบเท้าทำไม แต่หลังจากที่ไปคอร์สของพระอาจารย์เมื่อ2 ปีที่แล้ว ขับรถออกมาเพิ่งขับรถออกมาจากคอร์สยังไม่ถึง 20 กิโลเมตร ความรู้สึกบอกโยมได้เลยว่า จงทำในสิ่งที่มันค้างคาใจอยู่ในใจทุกคน มีจิตใต้สำนึกรู้อยู่ในใจอยู่แล้วว่า ใจอยากจะทำอะไร แต่จิตใต้สำนึกอีกด้านหนึ่งน่ะ มันจะต้านทันทีว่าไม่ทำเพราะว่าหนึ่ง ไม่มีความกล้าการสร้างความดีอ่ะเหมือนพระอาจารย์พูดเลย การสร้างความดีที่ออกคือที่ให้คนอื่น เห็นเนี่ยไม่มีใครกล้าอยากจะทำ แต่นี่กลับมาวันนั้นนี่ก็ได้กราบแม่แล้วก็กราบสามี แต่ นี่ก็ภูมิใจที่ตัวเองทำได้แล้วนี่ก็รู้ว่า ค่าที่ได้รับในคอร์สนั้นมันคืออะไรก็ย้ำอยู่ตลอดเวลานะว่า ไม่สามารถอธิบายให้ใครได้รู้ได้ว่า นี้ได้รับสิ่งดีอะไรมาในใจที่มันลึกๆที่นี้ได้รับ ต้องสัมผัสเองทุกคนต้องสัมผัสเองแต่นี้ได้รับในสิ่งนั้น แต่กราบเท้าขอขมาสามีมาในครั้งนี้ ก็ มันก็ถูกอย่างที่พระอาจารย์เทศอีกว่า คนเราน่ะอยากจะขอโทษเขาแต่ขอโทษเพียงในใจ ก็เพราะว่า ยังมีความละอาย แต่ทั้งๆที่ใจก็อยากจะทำแต่ก็ยังมีความละอายอยู่ เวลานอน เขานอนหลับ เราไปดึงแขนเขามากอด เราก็อยากขอโทษเขา อยากจะบอกเขาว่ารักเขามากนะขอบคุณมากนะ ในสิ่งที่คุณดีกับฉันตลอด แต่พอเขาตื่นขึ้นมานั่งคุยกัน กลับไม่กล้าคุยในสิ่งที่ใจอยากจะบอกอยากจะพูด ก็คุยเรื่องอื่นกลบเกลื่อนไป ก็ยังไม่กล้าที่จะพูดแต่พอถึงเวลาเขานอนหลับทีไร เรายังไม่หลับ เราก็นอนนึกถึงวันนี้ที่มันเกิดขึ้นมีอะไรมั่งเราปรับปลื้มนอนปลื้มประทับใจ ปลื้มประทับใจในสิ่งที่เขาทำให้เราได้ประทับใจในวันนี้ก็นอนยิ้มอยู่คนเดียวก็อยากจะขอบคุณเขาอีก ก็ปล่อยเวลาผ่านไปงี้ก็นอนได้แต่นอนกอดเขาว่า ขอบคุณนะ ฉันรักเธอนะ แต่ก็ไม่เคยพูดให้เขาได้ยิน เราเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ คือคำพูดของเรานี่แหละเป็นคนที่ ยังควบคุมใจไม่อยู่แต่ก็ทำใช้คำพูดที่มัน ให้เขาเสียความรู้สึกเรารู้สุดฤทธิ์แต่ก็ยังเป็นคนหยิ่งจองหองอยู่ตรงที่ว่า คำขอโทษน่ะ ก็ยังไม่ขอโทษเขาทั้งที่รู้ว่าตัวเองผิด แต่จนมีวันนี้ ทั้งที่ใจลึกๆใจอยากจะขอโทษเขานะอยากจะขอโทษแต่ก็บอกเพียงแต่ว่าแต่ก็ไม่เอ่ยคำขอโทษแต่เพียงแต่เอ่ยคำว่า ฉันรู้วันนั้นว่าฉันได้ข้อคิดมากเยอะเยอะเลยกับคำพูดที่เธอได้พูดได้เตือนสติมา แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะขอโทษเขาแต่วันนี้ที่โยมได้กราบเท้าขอโทษเขา ก็ถือเป็นโอกาสดีมากเลยนะเจ้าค่ะ แล้วโยมก็จะอย่างที่พูดออกไปคือ ถ้าโยมมีโอกาสมีเวลาเหลืออีกอย่างอีก30 หรือ 40 ปีเนี่ย มันก็ดีสิ แต่ไม่มีใครสามารถรู้ได้ว่า พรุ่งนี้ยังมีอีกไหม อย่างน้อยเราได้กราบขอขมาขอโทษเขา หากเราต้อง เป็นวันสุดท้าย ก็ไม่เสียดายเวลา ก็ไม่เสียดายเวลาแล้วก็ มันเหมือนสิ่งที่โยมได้ทำ เหมือนเปิดโอกาสให้โยมได้ เริ่มต้นดี ไม่ใช่พรุ่งนี้คือ ชั่วโมงต่อไป แต่วันนี้โล่งโล่งมากแล้วที่โล่งอย่างหนึ่งก็คือ กับเพื่อนที่โยมได้เรียกเข้ามา เพราะว่า เป็นเพื่อนที่ ก็ มาร่วมเข้ากลุ่มนั่งปฏิบัติ อย่างที่โยมขอโทษเขาคำพูดของโยมอาจจะแรงไปหน่อย ทั้งที่เราก็คิดว่าคือก็อย่างที่บอกอะโยม ก็ถือว่าตัวเองยังไงฉันก็ถูกอะ พูดยังไงฉันก็ไม่สน ฉันก็พูดไปก็ฉันถูกอะ ในความ ก็เลยคิดว่า เราเริ่มต้นใหม่ก็ขอขมาอันนี้ก็โล่ง ได้รับความรู้สึกว่าเหมือน ยกภูเขาออกจากอกยกอกออกจากภูเขาเหมือนกัน
อ่า เลยผู้ชาย
ขอระบายหน่อยนะ
ก็เปลี่ยนมาเยอะนะคุณมาลินีย์ณตอนเนี้ยคือหน้ามันก็คลายตาก็คลาย จริงๆแล้วเนี่ยโยมมาดีทุกอย่างอยู่แล้วแต่ว่าขาดความอ่อนโยนขาดความน่ารักบางคนเหมือนพยัคฆ์ติดปีกอะ ยิ่งสร้างศูนย์ปฏิบัติยิ่งรู้ธรรมะเยอะอะไรเยอะยิ่งอธิบายธรรมะไปบรรยายธรรมอะไรยิ่งแบบเสริมอัตตาตัวเองมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเหมือนว่าเป็นเจ้าสำนักไม่ฟังใครแต่ไปพระก็ไม่ฟังไง ทุกอย่างดีแต่ว่าข้างในมันไม่อ่อนโยนก็เลยไม่น่ารักไง ฉะนั้นมีวิธีเดียวคือต้องใช้การกระทำนะ ใช้การกระทำ แล้วสิ่งกระทำที่มันจะสะเทือนใจสุดคือเรื่องครอบครัว ขอยืนยันขอการันตี การกระทำทั้งหลายทั้งปวงอื่นๆเนี่ย นะสู้เรื่องครอบครัวไม่ได้ นะโดยเฉพาะกับผู้มี อุปการะคุณนะบิดามารดาสามีเมียที่อยู่ด้วยกันนะ เพราะว่ามีคุณจริงๆไงมันเป็นความจริงเราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าบิดามารดาไม่มีคุณน่ะลองนึกย้อนไปดินะหรือสามีไม่มีคุณน่ะปฏิเสธไม่ได้หรอกนะ ใช่ไหมล่ะเขาดีกับเราตลอดนะเรานึกย้อนไปเนี่ยเราเองต่างหากที่โวยวายที่เกลี้ยกล่อมที่งี่เง่าที่ขี้งอน ขี้ละงอนไปเลยอ่ะ <laughs> ขี้งอนขี้เหนียวขี้อะไรต่ออะไรใช่ไหมเนี่ย แล้วเวลากลับมาดูเขามองเขาเขาก็ยังให้อภัยสงบร่มเย็นยิ้มแย้มแจ่มใสทำหน้าที่ก็ยังส่งเงินหรือว่าดูแลอุปถัมภ์ทุกอย่างจะกลับเมืองไทยจะเอาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็บอกมาต่างๆนานา อันนี้เป็นสัจจะไงระลึกขึ้นมาปุ๊บ ก็เลยเขามีคุณจริงๆนะแต่ว่าจู่ๆจะไปทำเองทุกคนมีศักดิ์ศรีเหมือนที่คุณมานีพูดเนี่ย ศักดิ์ศรีอัตตาตัวตนทุกคนมีกิเลสอยู่ก็มีเซลล์อยู่มันก็เลยก้มไม่ลงไงศักดิ์ศรีอย่างเนี้ยนะคือไม่มีความกล้าพอความอาถรรพ์มุ่งมั่นกล้ากล้าเด็ดเดี่ยวในการที่จะทำสิ่งเนี้ย ใจน่ะมาแล้วออกมาแล้วใจน่ะบางทีแอบขโมยไหว้เขาหรือว่ายกมือเขาขอโทษอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเขาหันมาปุ๊บก็ทำแบบหนึ่งอะไรเงี้ยนะ ฉะนั้นอีกวิธีหนึ่งคือต้องมีการพาทำเหมือนที่นำเสนอที่ว่านะพาทำมันเนียนมากเลยพาทำมันนะ บางทีตอนที่บางคนทำเนี่ยเห็นคนอื่นก็ทำแล้วว่าตัวเองก็คุณแม่ก็ไม่ได้มาสามีก็ไม่ได้มาครอบครัวใช่ไหมแต่คนอื่นเนี่ยแม่เขามาเข้าคอร์สด้วยหรือสามีหรือเงี้ย ก็เห็นเขาไปในความรู้สึกเหมือนว่าเราก็ดูเขาท่านพาคนนี้ทำครอบครัวนี้ทำนะแอบดูไปแล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีภาพในหัวลางๆแล้วนะ แล้วเวลากลับมา มันคือพร้อมคือคนน่ะมันดีทุกอย่างแล้วเลยมันดีพร้อมทุกอย่างแล้วนะ ขาดการกระทำแล้วก็ขาดการพาทำขาดการเห็นตัวอย่างในการกระทำฉะนั้นสุดท้ายสไตล์เซนจึงบอกว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน ใช้บางทีคนอย่างเงี้ยบางทีท่านก็ให้คบคนที่อ่อนโยนกตัญญูต่อบิดามารดาอ่อนน้อมถ่อมตนคนแข็งให้คบคนอ่อน ถ้าโยมไปคบกัลยาณมิตรหรือว่านะครูบาอาจารย์ที่ท่านแบบ อ่อนโยนมากต่อเรื่องครอบครัวเรื่องบิดามารดาล้างเท้ากราบเท้าปฏิบัติรับใช้นะ เห็นอยู่บ่อยๆเนืองๆเนืองๆเนี่ยนะพอมันเห็นกับตาอยู่บ่อยๆนั่นมันจะสะท้อนมาเองโดยที่ไม่มีคำกล่าวไม่มีคำสอนไม่มีคำพูด ตัวอย่างที่ดีจึงมีค่าสูงสุด